คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร นมัสการพระรัตนตรัย และสวัสดีท่านผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้เชิญชวนทุกท่านมาร่วมไตร่ตรองธรรมะเกี่ยวกับอารมณ์โกรธ ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อฟังจบ ทุกท่านจะสามารถเข้าใจอารมณ์โกรธ ควบคุมมัน และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นปัญญาได้ เชื่อว่าทุกท่านคงเคยผ่านสถานการณ์ที่แค่ใครพูดขัดใจ ก็รู้สึกหงุดหงิดทันที สถานการณ์ที่ระเบิดอารมณ์ใส่คนที่ท่านรัก แล้วต้องมานั่งเสียใจทีหลัง ใจร้อนหรือโทสะไม่ใช่สิ่งผิด แต่เป็นสิ่งธรรมดาของมนุษย์ เป็นพลังอารมณ์ที่เกิดขึ้นได้เมื่อเราถูกกระทบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด สถานการณ์ หรือแม้แต่ความคิดของตัวเอง อย่างไรก็ตาม หากท่านไม่เข้าใจมัน ไม่รู้เท่าทันมัน มันจะกลายเป็นไฟเผาใจ และเผาคนรอบข้างโดยไม่รู้ตัว ใจร้อนมักเกิดจากความคาดหวังที่ไม่สมหวัง ความรู้สึกว่าถูกคุกคาม หรือแม้กระทั่งความเหนื่อยล้าทางใจสะสม ทุกอย่างล้วนเป็นเชื้อเพลิง แต่ใจร้อนนั้นฝึกได้และเปลี่ยนได้ ด้วยการมองให้เห็นต้นเหตุที่แท้จริงภายในตัวเรา ในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกอารมณ์เกิดจากเหตุ และถ้าเห็นเหตุเราก็ดับผลได้ หลักธรรมเรื่องสติปัฏฐาน คือหัวใจของการฝึกตน ด้วยการรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต รู้ธรรม อย่างต่อเนื่อง จากนี้เราจะคลี่คลายใจ เรียนรู้โทสะอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่เพื่ออดทนฝืนใจ แต่เพื่อเข้าใจมันจนวางได้อย่างเป็นธรรมชาติ ขอเพียงท่านเปิดใจและยอมรับว่า ใจร้อนไม่ใช่ตัวเรา แต่เป็นสิ่งที่เราสังเกตได้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง สติคือประตูด่านแรกในการดับไฟโทสะ เคยสังเกตไหมว่า เวลาที่เราใจร้อน มักจะพูดก่อนคิด หรือทำก่อนรู้ตัว แค่มีใครขับรถปาดหน้าก็โมโหทันที แค่เจอคำพูดเสียดแทงก็อยากสวนกลับ ในจังหวะนั้นเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใจเรากำลังถูกโทสะควบคุมอยู่ ตรงนี้เองที่สติเข้ามามีบทบาทสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติมา สุขังปฏิลาเพติ ผู้มีสติย่อมถึงสุข เพราะสติไม่ใช่แค่การระลึกรู้ แต่คือการอยู่กับเหตุการณ์ตรงหน้า โดยไม่ถูกอารมณ์กลืนกิน ลองฝึกสติแบบง่ายๆ หายใจเข้า รู้ว่าใจร้อน หายใจออก รู้ว่าไม่อยากโกรธ แค่รู้โดยไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องดึง ไม่ต้องผลัก การรู้อย่างสงบ คือการดับไฟอย่างนุ่มนวล ในสติปัฏฐานสี่ขั้นแรกคือ กายานุปัสสนา การรู้กาย เวลาใจเริ่มร้อน ลองกลับมาอยู่กับกาย เช่น รู้ว่าหัวใจเต้นแรง รู้ว่ามือกำแน่น รู้ว่ากล้ามเนื้อตึง เพียงแค่รู้เฉยๆ แบบไม่ตัดสิน เราจะค่อยๆ หลุดออกจากพลังของโทสะ เปรียบเหมือนเรากำลังจะตกจากหน้าผา แต่สติคือน้ำหนักที่ดึงเรากลับมาก่อนจะตกถึงพื้น ยิ่งฝึกบ่อย สติก็จะมาไว เห็นทัน เหมือนมีเพื่อนที่ช่วยเตือนก่อนเราพูดหรือทำอะไรพลาด เพราะฉะนั้น หากคุณอยากเริ่มดับไฟโทสะ สติคือประตูแรกที่คุณต้องเปิด และเมื่อเปิดได้ ใจจะเบาลงทันที ทุกท่านเคยรู้สึกไหม เวลามีคนพูดแทงใจ หรือทำให้ผิดหวัง เหมือนมีอะไรบางอย่างสะเทือนใจอยู่ลึกๆ เจ็บแต่พูดไม่ออก นั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่า เวทนา ความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อใจถูกกระทบ ความโกรธไม่ได้เกิดจากเรื่องภายนอกโดยตรง แต่มันเกิดจากความรู้สึกไม่พอใจที่แทรกเข้ามาภายใน เช่น รู้สึกถูกดูถูก รู้สึกเสียหน้า รู้สึกว่าไม่เป็นธรรม และหากเราไม่รู้เท่าทันเวทนาเหล่านี้ มันจะสะสมเป็นโทสะโดยที่เราไม่รู้ตัว เหมือนน้ำที่ค่อยๆเดือด จนในที่สุดก็ล้นทะลักออกมา ในสติปัฏฐานขั้นที่สอง เวทนานุปัสสนา พระพุทธองค์ทรงสอนให้เฝ้ารู้เวทนาโดยไม่ต้องเปลี่ยนมัน เพียงแค่รู้ว่า ตอนนี้ไม่สบายใจ ตอนนี้ใจตึงๆ ตอนนี้มีความเจ็บเล็กๆที่อก เราฝึกแค่รู้ว่าเวทนาเกิดขึ้น ไม่ผลักไส ไม่ดึงรั้ง และเมื่อเรารู้ทัน เวทนาก็จะไม่พาเราไปสู่การโกรธแบบอัตโนมัติอีก เหมือนแสงไฟฉายที่ส่องลงไปในความมืด พอเราเห็นมันชัด ความกลัวก็หายไป ฉะนั้นอย่ารีบหายโกรธ แค่กล้าดูความรู้สึกโกรธอย่างตรงไปตรงมา และอ่อนโยนกับใจตัวเอง การรู้ทันเวทนาคือขั้นตอนสำคัญในการเปลี่ยนความโกรธให้กลายเป็นความเข้าใจ เวลาที่เราโกรธ แท้จริงแล้ว จิตต่างหากที่เริ่มเคลื่อนไหวก่อน เราอาจไม่ทันสังเกต แต่ก่อนที่คำพูดรุนแรงจะหลุดจากปาก ก่อนที่มือจะกำแน่นหรือหน้าแดงขึ้นมา จิตได้เปลี่ยนแปลงไปแล้ว จากสงบเป็นกระเพื่อม จากเปิดใจเป็นคับแคบ จากเห็นความจริงเป็นถูกบดบังด้วยอารมณ์ นี่แหละคือสิ่งที่สติปัฏฐานข้อที่สามเรียกว่าจิตตานุปัสสนา คือการฝึกรู้จิตขณะที่จิตกำลังเปลี่ยน ตัวอย่างเช่น ตอนนี้จิตฟุ้งซ่าน ตอนนี้จิตขุ่นมัว ตอนนี้จิตเบื่อหน่าย แค่รู้ไม่ต้องรีบแก้ เหมือนเรานั่งริมแม่น้ำแล้วเห็นกระแสน้ำไหลผ่าน จิตก็เป็นแบบนั้น ไหลไปมาเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หากเราฝึกดูจิตอย่างสงบ เราจะเริ่มเห็นก่อนที่อารมณ์จะพาไป เหมือนจับหัวขโมยได้ทันก่อนจะขโมยของ หรือเห็นควันลอยขึ้นก่อนจะเกิดไฟ หลายครั้งเราเสียใจหลังพูดแรงๆออกไป นั่นเพราะเราไม่เห็นจิตตอนที่มันกำลังเปลี่ยน แต่หากเราฝึกบ่อยๆ จะมีช่องว่างเล็กๆ ให้เราเลือกไม่พูด ไม่ทำตามอารมณ์ และนั่นคืออิสรภาพ จิตที่มีสติคือจิตที่ไม่ต้องพ่ายแพ้ต่อโทสะ และคนที่เห็นจิตได้ทัน คือคนที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทั้งชีวิต หลายคนพยายามกำจัดความโกรธด้วยการฝืนเก็บไว้ ไม่พูด ไม่แสดงออก บางคนก็ปล่อยมันพุ่งออกไปทันที ด้วยความรู้สึกว่าเราแค่เป็นคนตรงๆ แต่ทั้งสองทางนี้กลับทำให้โทสะฝังลึกยิ่งกว่าเดิม ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของโทสะเสียก่อน พระพุทธองค์ทรงสอนว่า โทสะเป็นธรรมาคันตุกะ คือสิ่งที่จรมาชั่วคราว มิใช่ของแท้ของถาวร เหมือนเมฆที่ลอยผ่านใจ หนาทึบบ้าง จางบ้าง แต่ไม่มีวันค้างอยู่ตลอดไป เมื่อเราเข้าใจว่า โทสะไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา เราก็ไม่ต้องต่อต้านมัน ไม่ต้องกดไว้ หรือระเบิดออก แค่รู้ทันว่ามัน แล้วก็ดูมันไป ลองสังเกตดูว่า โทสะเกิดจากความไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่นั่นคือเพราะใจเราคาดหวังบางอย่าง เช่น คนอื่นต้องเข้าใจเรา งานต้องเป๊ะทันใจ โลกต้องเป็นดังที่เราต้องการ เมื่อไม่ได้ดังใจ โทสะจึงเกิด ถ้าเราลดอัตตาลงบ้าง ลดความคาดหวังลงนิด โทสะจะไม่มีที่ยึด ไม่มีรากให้อยู่ต่อ ธรรมชาติของโทสะจึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู มันมาสอนให้เราเห็นอะไรที่เรายังยึดติด มันมาส่องกระจกให้เห็นว่าเรายังไม่ยอมรับความจริงแค่ไหน ดังนั้นโทสะจึงไม่ควรถูกผลักไสหรือปล่อยให้ควบคุมเรา แต่ควรได้รับพื้นที่แห่งความเข้าใจ เพื่อเปลี่ยนจากไฟเป็นแสงแห่งปัญญา ความโกรธไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุ มันไม่ได้โผล่มาเฉยๆ แต่ค่อยๆก่อตัวจากภายใน ถ้าเรามองให้ลึกลงไป จะพบว่าโทสะมีรากลึกที่ซ่อนอยู่ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่เราเคยโกรธจัด สิ่งที่กระตุ้นให้เราโกรธอาจดูเหมือนมาจากภายนอก เช่น คำพูดของใครบางคน พฤติกรรมที่เรารับไม่ได้ ความไม่ยุติธรรม แต่จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นเป็นแค่เงื่อนไขภายนอก สิ่งที่เป็นต้นเหตุภายในต่างหากที่จุดไฟขึ้นมา และต้นเหตุนั้นคือ ความคาดหวังว่าทุกอย่างต้องเป็นตามใจ ความยึดติดว่าตัวเราหรือความคิดของเราต้องถูก ความกลัวว่าจะเสียเปรียบถูกตัดสินหรือไม่มีค่า เมื่อใดที่ความคาดหวังหรืออัตตาถูกท้าทาย ใจก็สั่น เมื่อใดที่รู้สึกไม่ปลอดภัย โทสะจึงลุกขึ้นมาปกป้อง แต่มันเป็นการปกป้องที่ทำร้ายทั้งตนเองและคนรอบข้าง พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาท อริยสัจแห่งเหตุและผล ว่าเมื่อมีอวิชชาไม่รู้ทันใจ ก็เกิดตัณหาอยากให้เป็นตามใจ จากนั้นก็นำไปสู่ทุกข์และโทสะ หากเราเห็นเหตุที่แท้จริง โทสะจะค่อยๆจางลง ไม่ต้องกด ไม่ต้องฝืน แค่เห็นชัดแล้วมันจะดับเอง เพราะทุกครั้งที่ใจโกรธ คือโอกาสให้เราเรียนรู้ตัวเอง และทุกครั้งที่เราเห็นเหตุแห่งโทสะ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพภายใน การฝึกสติในห้องสงบ หรือเวลานั่งสมาธิคนเดียว มักจะรู้สึกง่าย แต่เมื่อเราออกไปเจอคนจริง สถานการณ์จริง โดยเฉพาะคนที่เรารู้สึกไม่ถูกชะตา ใจเราก็เหมือนถูกทดสอบทันที เพื่อนร่วมงานที่พูดจาแทงใจ คนในบ้านที่ชอบขุดเรื่องเก่า ลูกค้าหรือหัวหน้าที่ใช้น้ำเสียงกดดัน ทุกๆนี้คือบทฝึกของใจ สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่หลีกเลี่ยงสถานการณ์เหล่านี้ เพราะสนามจริงนี่แหละ คือที่ที่เราฝึกใจได้ดีที่สุด ยิ่งเราไม่พยายามเปลี่ยนคนอื่น แต่กลับมาดูใจเราเอง เราจะเห็นเลยว่า ต้นเหตุของความโกรธไม่ได้อยู่ที่เขา แต่อยู่ในใจเราเอง เราสามารถฝึกสติง่ายๆก่อนตอบสนองด้วยเทคนิคเหล่านี้ หายใจเข้าช้าๆ ก่อนพูดตอบกลับ เว้นสามวินาทีเพื่อทบทวนสิ่งที่จะพูด ตั้งเจตนาในใจว่า เราจะไม่โต้กลับด้วยโทสะ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การยอมแพ้หรือปล่อยให้ใครเอาเปรียบ แต่การเลือกที่จะตอบสนองด้วยปัญญา แทนการระเบิดด้วยอารมณ์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ขันติคือเกราะอันยอดเยี่ยม ความอดกลั้นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังเงียบที่ยิ่งใหญ่ เมื่อใจเราเย็นได้ในสถานการณ์จริง เราจะพบว่าศัตรูนอกตัวไม่ได้น่ากลัวเลย สิ่งเดียวที่เราต้องเอาชนะ คือใจที่ยังไม่มั่นคงของเราเอง เมื่อความโกรธมาเยือน ใจเรามักจะแข็ง แข็งต่อตนเอง แข็งต่อผู้อื่น เรารู้สึกเหมือนต้องสู้กลับเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีหรือความถูกต้อง แต่รู้ไหมว่า ความแข็งนั่นเองที่ทำให้ใจเราบาดเจ็บยิ่งกว่าเดิม ตรงกันข้าม ความเมตตาคือพลังที่อ่อนนุ่มแต่เข้มแข็ง มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการวางใจอย่างมีสติและปัญญา แทนที่จะจมอยู่กับโทสะ เราหันมาแผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น ลองฝึกง่ายๆด้วยประโยคในใจว่า ขอให้ใจเราปลอดภัย ขอให้เขามีความสุข อาจฟังดูฝืนใจในตอนแรก แต่หากทำบ่อยๆ ใจจะค่อยๆคลาย ในพุทธศาสนา ความเมตตาเป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ คือธรรมะที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างสงบ เมตตาหวังให้เขามีความสุข กรุณาหวังให้เขาพ้นทุกข์ มุทิตา ยินดีเมื่อเขามีดี อุเบกขา วางใจในความเป็นไปของกรรม ความเมตตาไม่ใช่อารมณ์ แต่เป็นเจตนาที่เราฝึกได้ เมื่อใจเมตตา เราจะมองคนที่ทำให้เราโกรธด้วยมุมใหม่ อาจเห็นว่าเขาก็มีบาดแผลของเขาเหมือนเราก็เคยเป็น เมื่อโทสะหายไป เมตตาจะเผยตัว เมื่อใจวางอาวุธ โลกทั้งใบจะเปลี่ยนไปในทันที เพราะสุดท้ายไม่มีใครต้องแพ้ ถ้าใจเราเลือกให้อภัย เคยไหม หลังจากที่เราโกรธไปเต็มที่ แล้วรู้สึกเสียใจภายหลัง หรือเคยไหม ที่เราเลือกไม่ตอบโต้ แล้วรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอย่างเงียบๆ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่า ใจเริ่มเย็นลง แล้วเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างที่ลึกกว่าอารมณ์ ใจเย็นไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก แต่คือใจที่รู้เท่าทันความรู้สึก โดยไม่ถูกมันลากไป เมื่อใจเย็นลง เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่เมื่อก่อนมองไม่เห็น เช่น เห็นว่าอีกฝ่ายอาจมีเหตุผลเบื้องหลังที่เราไม่รู้ เห็นว่าอารมณ์เป็นของชั่วคราว ไม่ต้องเชื่อทุกความรู้สึก เห็นว่าเราสามารถเลือกไม่พูด ไม่ทำตามแรงกระตุ้นได้ การเห็นเช่นนี้ไม่ใช่การคิดบวกลมๆแล้งๆ แต่คือผลลัพธ์ของใจที่ฝึกมาดีแล้วจนมีความละเอียดอ่อน ในแนวทางวิปัสสนา การเห็นไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จะปรากฏชัดเมื่อจิตสงบ เราเห็นว่าความโกรธนั้นไม่เที่ยง มันทุกข์ และมันไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริง เมื่อใจเย็นเราจะไม่รีบด่วนตัดสิน เราจะไม่รีบหาข้อสรุป แต่เราจะมีพื้นที่ว่างในใจ พอที่จะฟัง เข้าใจ และให้อภัย ใจเย็นจึงไม่ใช่แค่ความสงบชั่วคราว แต่คือปัญญาที่เกิดจากความไม่หลง และนี่แหละคือรางวัลอันล้ำค่าของผู้ที่ฝึกตนด้วยสติ ท้ายสุดนี้ ท่านผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย ที่ผ่านมาเราได้ร่วมกันเปิดใจเรียนรู้ความโกรธ ตั้งแต่การสังเกตความร้อนในกาย รู้ทันเวทนา เห็นจิตเคลื่อนไหว จนถึงการเปลี่ยนโทสะเป็นเมตตา และสัมผัสความสงบจากใจที่เย็นลง สุดท้ายนี้อยากเชิญทุกท่านย้อนกลับไปถามตนเองเบาๆว่า ทุกครั้งที่เราโกรธ เราได้เรียนรู้อะไร ความโกรธไม่ใช่ของแปลกใหม่ แต่เรามักลืมมองมันด้วยความเข้าใจ เมื่อเราฝึกมีสติรู้ทันความโกรธตั้งแต่แรกเกิด โอกาสที่จะระเบิดใส่ใคร ก็จะค่อยๆลดลงอย่างธรรมชาติ การฝึกไม่ต้องใช้เวลานาน แค่เพียงวันละห้านาที หายใจช้าๆ รู้ว่ากำลังคิดอะไร รู้ว่าใจกำลังไหว เมื่อทำทุกวัน ใจจะค่อยๆเปลี่ยน จากใจร้อนเป็นใจรู้ จากใจโต้ตอบ เป็นใจรับฟัง จากใจทุกข์เป็นใจเบา หลักธรรมที่เรานำมาใช้ในชุดนี้คือ สติปัฏฐานสี่ และสิ่งที่เดินคู่กันคือ สัมมาสติหนึ่งในองค์มรรค นี่ไม่ใช่แค่หลักธรรมในตำรา แต่เป็นทางเดินแห่งชีวิตจริง เพราะเราไม่อาจเปลี่ยนคนทั้งโลกให้ถูกใจ แต่เราสามารถเปลี่ยนใจให้มีพื้นที่สำหรับความเข้าใจ ท้ายสุดนี้ อย่าหวังว่าเราจะไม่โกรธอีกเลย แต่ขอให้เราโกรธแล้วเห็นได้เร็วขึ้นทุกครั้ง นั่นแหละคือการฝึกที่แท้จริง และนั่นแหละคืออิสรภาพจากใจที่เคยร้อนรุ่ม สู่ใจที่รู้เท่าทันอย่างสงบ อนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ